สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยติดถนนลาดยางนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เนื้อที่ตามโฉนด 15 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวานะคะ ราคาขายยกแปลงเพียง 7,500,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เฉลี่ยไร่ละ 500,000 บาทนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ติดถนนลาดยางกำลังจะขยายเป็น4เลนนะคะ ใกล้แยกวังเพลิง เส้นสุรนารายณ์ 205 นะคะ ข้อดีของแปลงนี้คือ ได้พื้นที่ทั้งสองฝั่งนะคะ สองฝั่งถนน ด้านหลังติดวิวเขานะคะ เป็นวิวเขา ปัจจุบันเป็นพื้นที่ปลูกไร่มันสำปะหลังอยู่นะคะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เหมาะลงทุนค่ะแปลงนี้ เหมาะสร้างบ้านพักตากอากาศ ซื้อเก็บเป็นมรดก สร้างปั๊มน้ำมัน ทำโครงการบ้านจัดสรร หรือจะทำที่ดินจัดสรรนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ตรงนี้ใกล้สนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์นะคะ ใกล้เทคนิคโคกสำโรง ใกล้โรงเรียน ใกล้ตลาดนะคะ ใกล้พระธาตุนวเกตุเก้ายอดค่ะ จะเดินทางไปเพชรบูรณ์โคราชก็สะดวกสบายนะคะ ตรงนี้ห่างจากอบต.วังเพลิง 2 กิโลเมตร ใกล้กันก็จะมีรีสอร์ทด้วยนะคะ ห่างจากสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์ 5 กิโลเมตร ห่างจากเขื่อนป่าสัก 29 กิโลเมตรนะคะ จากอำเภอโคกสำโรง 25 กิโลเมตร และเดินทางจากเมืองลพบุรีเพียง 34 กิโลเมตร จากแยกม่วงค่อมพัฒนานิคมนะคะ 24 กิโลเมตร ถ้าใช้เส้นสาย 21 ถนนสาย 21 สระบุรีหล่มสักนะคะ ก็เข้ามาเพียง 20 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และห่างจากกทมเพียง 140 กิโลเมตรนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดโทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ